พาพระไปเฮ็ดหยังก็พ่อ
พระเพิ่นได้ชวนไปซื้อรถเก๋งว่าซั่นเพิ่นบอกสู่ฟังว่า
เออ กันบ่ตึก
อืมคันบ่ถือก็ได้หำเพิ่นสิแหล่ลงสิบีดหำเพิ่นซั่นดอก
พ่อนั่นน่ะพระธุดงค์บ่
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ งวดที่แล้วเจ็ดสองนะพ่อเนาะ
คือ คือแม่นแต่ละพ่อ
อ
แม่นคักแม่นคัก
ื ม
ของแท้เลยเนาะนี่เนาะ
โอ้ย เดี๋ยวว่า
โอ้ยมาขอตายรูปเนี่ยบัดนี้
ว่า
อืม
มันบ่อยู่บ่เซาจักเที่ยมันน่ะไปผู้ละทิศละแดนเอา
คนดังตัวสนี่
พ่อ
เอาเอา
อันเจ็ดสองนี่สุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
สมปอง
เอาเอาให้มันเต็มมัน
แม่นอยู่มันบ่หลุดดิ
พ่อก็เน้นแต่สามสี่สามสี่เนาะ
เออ เน้นอยู่ตัวเดียว
เรามักเนาะ
แต่มาเข้าชุดเต็ม
เออ มักเลข3 4นะ
โอ
เออ
แต่ว่าคันเลขสองมาซื้อ 32มันก็บ่ถูกแล้วว่า
้เอา เอาลงก่อนก็ได้พ่อ
เออ
อืม
เพราะมันออกไปแล้วนะ
จ้าแต่ก็เข้าสุดเต็มบาดนี้ FC อยากได้สุดเต็มอีพ่อเด้มันแม่น
เออชุดเต็มก็มีนั่นล่ะ
เออ
อันนี้เป็นล่างหรือบนพ่องวดนี้
ชุดเต็ม เลขหารเป็นเลขบนเด้อ
งวดนี้นะ
อืมเลขหารเป็นเลขบน
เอาแสดงว่าได้วิ่งมาแล้วจับคู่มาแล้ว
เออ
ถูกกี่งวดแล้วเนี่ยพ่อ
มันก็ถือมาอยู่ที่ละหลายๆงวดก็ได้เบิดปีบ่แล้วแต่ว่าเราจับเสียแล้วเลขวิ่งมันบ่ค่อยผิดดิ
เออ
อืม
เออเลขวิ่งมันมันก็มันก็
วิ่งนี่กี่ปี
วิ่งมันมาวิ่งมาหลายงวดหลายปีแล้วนะมันบ่เคยผิดจักเที่ย
บ่รู้จักเที่ย
เลขหกกับแปดด้วยกันนี่มันบ่เคยหลุดดิ
จ้ะ
อืม
มาหันก็ทางความหาเนาะล่ะ
ครับ
เออ
ค่ะ
เลขล่างนี่น่ะทางความหาว่ามันเป็นหลักสิบมันก็แล่นไปเป็นหลักหน่วยมันออกนำกันเลยแหละ
อืม บัดนี้อันอีพ่อ
อืม
มันออกแถวเดียวกัน
อัน อาจารย์เลขเป็นหยังหลังคาคือหายมื้อนี้
ลมพัดดีมันสิช่วยกัน
โอ้พายุมาบ่
พายุพายุถล่มมัน
โอ้เขาเขาสิว่าบอกเลขจนหลังคาเปิดหนีเบิดสิว่า
อันเลขหกกับหกกับแปดนี่คันมันมามันเป็นเลขล่างปั๊บเลยดอก
งวดนี้บอกพ่อหก
อืม
เออ
กับแปดเนี่ย
งวดนี้ล่ะอืมเพราะว่ามันเคยอยู่นั่นมันจะอยู่หันตลอด มันบ่เคยมีเลขสองตัวนักเที่ยดอกเลยเลขล่างบางหนึ่งก็มาสองกับหานั่นแหละมันก็จะมาออกแปดหาเนาะเห็นอยู่
อืม ครับ
เพราะเลขมันจะเป็นเลขล่างอยู่แล้วนะหกกับแปดเลขนั่นเลขหมดเลขล่างนะแต่ว่าเราได้จับคู่ถูกบ่อืมแต่ก็ว่าเราก็คิดสังเกตว่าเลขรัฐบาลมันจะเอาตัวเก่ามาปีนออกปีนเข้านี่แหละ
อืม
เลขถ้ามันบ่ออกหกสองมันก็ออกแปดสองแล้วเรียกมันเพราะเลขสองมันอยู่เทิงมันอาจจะเอาลงมาอยู่ล่างก็ได้มันอาจจะเป็นเลขหน่วยเพราะสองกับสี่เลขสองกับสี่ตัวเก่า
ครับ
มันบ่หนีดอกเลขสองกับสี่อะแต่ว่าปัญหาว่ามันสิอยู่เฮาหม้องเก่าให้เฮาบ่เท่านั้น
งวดนี้มักตัวใดพ่อ
แต่ว่าเฮามาเบิ่งแล้วเฮามาเบิ่งแล้วว่าสมมุติว่าเฮามาเฮามานั่งเขียนแล้วเบิ่งแล้วนี่คันเลขมามาห้ากับเจ็ดคันเฮาสิซื้อห้าสี่มันก็บ่ออกมันออกไปทีหนึงแล้ว มันอาจสิออกหาหนึ่งหาเก้าไปจังซี่ก็ได้เลขเพราะว่าเลขนี่มันสิออกลักษณะตัวเก่ามันก็ได้เลขหามันออกอยู่ล่างมันออกอยู่บนก็ได้ดอกมันบ่ได้เป็นหยังดอก มันก็จะ
อืม
มันสิกลับตาลปัตรขึ้นไปออกที่เทิงก็ได้
เด่นสุดสุดนี่ตัวใด
เรื่องที่ตัวนี้คือนี่คือพ่อเว้านี่พ่อสิมักหาหนึ่งหาหาเก้าเรื่อง
มัก 51 59
เออเออเลขสองคู่นี่แหละแต่แต่แต่ว่าตัวตัวมักเด้
บนหรือล่างพ่อ
เป็นมันมันอาจจะเป็นเลขบนนี่ละมันบ่เป็นเลขล่างดอกมันเป็นเลขล่างง่ายก็ได้เลขยื่นสี่ตัวนะ
งวดนี้เอาบนเลยนะพ่อเนาะ
เออเพราะว่าเลขสี่ตัวนี่มันจะมาบนตัวหนึงอยู่แล้วมันหนึ่งหกเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เออมันจะมาบนตัวหนึงอยู่แล้ว มันจะมาคงวัดนี่แหละหกเจ็ดแปดเก้ามันออกรับคู่กันออกก็ได้
อืม
อืม
งวดนี้มันบ่มี มันมีแปดดิมันมี มันมีศูนย์ห้าเจ็ดเก้าของใช่นะ
ครับ
มันก็ต้องติดบนตัวนึงมันต้องติดหาแหมเพราะว่าเลขมันตั้งทินตั้งหมองง่ายอยู่เพราะว่าเลขพวกนึงนี่คือกันนี่เพราะว่าเลขมันออกตัวเก่านะ
อืม
ครับ
เออมันเลขออกตัวเก่าเด้พวกนึงนั่นเลขมันออกเจ็ดตัวไทายตัวเก่าอยู่
อืม
เลขก็เลยมันได้สองกับสี่ตัวเก่านะอืมมันออกตัวเก่ามันออกได้มันออกอยู่ท้ายตัวเก่า
ตอนไหน
อืม
เรื่องนี้
เอ้าเฮาก็คิดว่าสังเกตว่ามันเลขมันเคย
อืม เดี๋ยว
เลขไทยบนมันบ่ขยับจังซี่นะ
ครับ
มันมันก็เลยได้ตัวเก่าเลขมันอาจจะออกแผลเก่าก็ได้เลขมันจะออกแผลเก่าอยู่แล้วนะ
อืม ได้ออกเพจ
มันมันนึงนี่มันก็ว่าเลขมันเจ็ดอยู่ไทยหมู่เออเลขมันออกแปดเจ็ดมันก็อยู่ไทยหมู่
พ่อบ่ฝันต่องวดติ
ว่าได้ฝันอยู่แต่ว่าฝันอยู่ฝันว่าศูนย์ให้ให้ผู้ใดบ่ให้ยายเหลียงว่าซั่น
ฝันบ่
เออฝันว่าไปศูนย์ให้เขาว่าเขาสุกเจ้าของโรงน้ำน้ำหลายหลายน้ำงามงาม
เอ้า สิบ่มีศูนย์ซะบ่ล่ะพ่อ
คิดว่าเฮ้ยมันสิบ่เป็นหนึ่งบ่เลขน้ำก็ยังว่าขึ้นว่าเลขมันสิเป็นหาหนึ่งบ่
หนึ่งอย่างพ่อ งนเตะเข้าโกเจ้าของเลย
บ่เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้เฮาเฮ็ดไว้จังซี่นะเลขมันติดหาอยู่จังซี่นะมันอาจจะออกนำกันก็ได้นี่
เออ
ครับ
เออ
นะเพราะฝันว่าศูนย์ให้เขา
พ่อฝันต่องวด ฝันว่าอิหยัง
อัน
ศูนย์บ่
เออฝันว่าศูนย์ให้เขาเมื่อคืนนี่เมื่อคืน
ศูนย์ให้ผู้ใดล่ะ
คืนให้ยายเหลียงผัวเขาป่วยอยู่นั่นนะว่าเขาทุกข์เจ้าของนั่นโอ้กูแต่จักบาทจะน้อยเท่านี้ไปนั่น
ผู้หญิงบ่จ้า
เออผู้หญิงคันกูบ่คิดว่าผัวมึงป่วยกูเตะมึงตกน้ำเด้อ
เอ้าสิบ่ 04บ่
อัน
อืม
ฝันว่าเขาน่ะเก่งแม่ยิ่งบ่เคยฝันจักเทื่อดอกเอามายิ่งน่ะถือถือต่อมึงต่อลงมาจังซี่ล่ะหูคนที่ยิง
อืม อืม
อ
ฝันืมาขึ้นบ้าน
ม
ค่ะ
มื้อนั้นคือกันนี่มื้อมันเรียกสิว่าฝันว่าพามาขออยู่นำอยู่เฮียน
อืม
แต่ว่าว่ากูฝันบ่คิวบ่แม่นดอกว่าซั่น
อืม
ฝันว่าพามาอยู่ขออยู่นำจักมาจังไสเด้อันนี้อยู่นำเนี่ยพวกอยู่จังไดเฮียนห่างคือสิตายนี่แล้วว่าจังซี่นะ
อ
ครับ
สิบ่อยู่ในไปอยู่วัดตัวนี่ว่านี่นี่นี่มาหาอยู่นำกันไปอยู่วัดไปซั่นพระว่าอยู่อยู่เฮียนอยู่ซ่านนี่ซั่นว่า
ืม อืม
เว้ากันเว้าเว้าอยู่ละยินเว้ากับหมู่อยู่ โอ้ยกูนี่ฟันขี้ตัวแล้วเนาะฟันจังซี่เนาะกูบ่เคยฟันจักเทื่อมันแม่นอยู่บ่บ่ได้เลขมีแปดที่ดีโอ้ยหากินมึงเอ้ย
อืม
พระเป็น
ขี้ตัวกูเนาะ
8 เนาะ
อืม
พระเป็น 8
เฮาบ่ได้ใส่ใจดอก ว่ามันบ่เคยคิว
อืม แต่ว่าสิเน้นไปสูตร
อืม
สูตรนี้จั่งใดก็บ่หลุด
เออ เพราะว่าเฮาเรียนใช้สูตรของเฮาอะนะอืม
เออ บ่หลุดแม่นบ่พ่อสูตรนี่
เออมันบ่เคยหลุดจักเทื่อนะ
มันแม่นบ่จ้า
มันก็แม่นอยู่ดอกเลขน่ะส่วนมากเลขเลขมันนี่เลขตัวตัวเลข2กับ4นี่
ท้าเลยบ่
มันสิมาเรียงงวดบ่นี่มันบ่หนีจักเทื่อแหมมันเออนี่2กับ4คือเก่า
อื ม
งวดนี้ได้ตัวเก่าอยู่
ถ้าไม่มาล่ะพ่อ
งวดนี้ท้าอีกไหม
คันบ่มาเดะ
ถ้าเกิดไม่มาล่ะเอา
ถ้าไม่มางวดนี้
คันบ่ทันได้เว้าได้งวดนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟังกันบ่ว่าว่าพ่อนั้นนั่นสั่งพระเว้าหลายเที่ยแล้วเพิ่นสิบ่เห็นคลิปเฮานั่นล่ะเพิ่นว่าให้เฮาอยู่
เออ ดังหลายว่าติ
บ่มันบ่ดังดอกเพิ่นว่าเรียกเรียกเขาแล้วเฮาก็ไปเยาะเย้ยมันซะซั่น
อือ เออ
เออ ไปเว้าไปทั่ว มันบ่มันบ่ขลังว่าซั่นมันเพี้ยนจะไปเว้าแหมว่าซั่นเพิ่นโทรมาเล่นนำว่า
อืม
อ๋
เอ
เออ
อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเคลื่อนใช่ไหมพ่อ
อ
เออมันสิ
เดี๋ยวมันเคลื่อน เดี๋ยวมันเคลื่อน
มันสิเขียนว่าซั่น
เดี๋ยวท่าฟันธงโค้งสุดท้ายโลดเนาะ
เออ อัน แต่ว่าบ่บอกเด้อผู้ที่ซื้อซ้ำอยู่เด้ที่ออกมาซื้อใส่กันอยู่แต่ว่าเพิ่นพันได้ปล่อยดอกของเพิ่นน่ะ
อืม เออ เออ โอ้ มีเลขพระธุดงค์นำบ่นี่
อืม
โอ้ยพาอยู่บ้านยาเพิ่นเคยไปเอา
โอ้ เพิ่นเคยถูกดุ
อันโดนๆเออโดนๆก็ถือทีหนึง
แต่ยามถูกเดะถูกสาม ถูก 3 ตัวเข้าบ่
บ่มันถือทำตัวมาทีหนึงแล้วบัดนี้งวดต่อมานี่เพิ่นก็ให้อยู่32จังซี่แหละมันก็ได้ตรงกับของเฮามันบางงวดนั่นมันก็ถืองวดว่าเพิ่นให้31มันบ่มีดอก
โอ้ เออ ๆๆ โอ้ พ่อสิมีเลขพระมาเก็งใส่กัน
เออเพิ่นเลยถามว่าคันได้มาผมสิสิโทรไปถามอยู่แล้วผู้ออกเด้อใกล้ๆมือกันว่าซั่นเดี๋ยวผม ผมเบิ่งของผมก่อนว่าซั่น
อืม
อันเรียกเฮ็ดเอาเองบ่คือนั่งฝันเอาเดี๋ยวนี้แล้วว่าจังซี่นะ
อืม
สอสอเพิ่นนะโอ้ก็ดังสมาธิไปคิดไปจังซี่ล่ะว่าซั่นหาเที่ยมันแม่นว่าซั่นก็บ่ได้ปวดพี่ผลว่าบ่ได้ล่ะว่าซั่นนะ
เอาพ่อยกให้ดูหน่อยครับพ่อ
เออคัน
อันนี้เป็นชุดเต็มนะพ่อเนาะ
เออคันคันตัวกับตัวนำกันเด้อผู้เอ้ยว่าซั่นล่ะ
พอ
พ่อเอาถอยถอยหลังถอยหลังไปนิดนึงพ่อ
ถอยเอ
เออ
อ
อ๋อ
อืม
เห็นนำ
บังกล้องไว้ตรงนี้
คันตัวกับตัวนำกันเด้อผู้เอ้ยซั่นดอก แต่ว่าของผมนี่บ่ตัวนี่ซั่นดอก
ของแท้แม่นบ่พ่อ
ยังมีตัวหนึงอยู่ดิของผมนี่ว่ามีปัญหาบ่เนี่ยซั่นดอก
ของแท้แม่นบ่พ่อนี่
บอกเพิ่นอยู่ดิว่าเลขเลขผมนี่คันมันเป็นเลขลางมันมีทางกับหานี่ผู้นั่นดอก แต่ว่าผมก็บ่ว่าหาแท้ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าตัวรอกตัวตัวบ่บ่งวดตัวหนึงอะตัวคู่มันนี่มีสองกับสี่ล่ะวะซั่นดอกว่าเออเลขทางกับหามีสองกับสี่ตัวคู่มันนี่เพิ่นว่าเพิ่นได้สามมานี่
งวดนี้บ่พ่อ
เออสามก็ซื้อรถสามสี่ว่าซั่นล่ะ
อืม พ่อหั้นไปมัก
อันนี้ชุดเต็มนะพ่อเนาะวันนี้เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะ
3 4 งวดที่แล้ว
เอาเอา.